ชีวิตคนเรานั้นไม่สามารถหลีกหนีเรื่องปัญหาความทุกข์ได้ จึงไม่แปลกใจที่เราทุกคนนั้นจะค้นหาวิธีดับทุกข์เพื่อคลายทุกข์ตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจและหากำลังใจให้กับตัวเราเองในการใช้ชีวิตสำหรับชาวพุทธอย่างเรานั้น สิ่งหนึ่งที่สามารถหามาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในการใช้ชีวิต คงจะหนีไม่พ้นหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา เพื่อจะนำมาช่วยกล่อมเกลาจิตใจให้มีสติเกิดความคิดในการใช้ชีวิต แต่ก็เป็นเรื่องยากที่เราจะเข้าใจหลักคำสอนที่ลึกซึ้งของทางพระพุทธศาสนาได้อย่างท่องแท้ จึงมีการรวบรวมคำกล่าวหรือคำสอนจากพระเกจิชื่อดังหลายๆท่านที่เป็นแง่คิดเพื่อเตือนสติเตือนใจให้เราตั้งมั่นทำความดีละเว้นความชั่วตามหลักพระพุทธศาสนานั้นจะมีข้อคิดและข้อเตือนใจอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ 1. คนเราเมื่อตายไปแล้ว เงินบาทเดียวก็เอาติดตัวไปไม่ได้ คนที่ฉลาดจะเปลี่ยนทรัพย์นั้นให้เป็นบุญกุศล เพราะย่อมนำติดตัวไปในภพชาติหน้าได้ครับ 2. ก่อนที่ไม้จะเป็นถ่าน เขาใช้ไฟเผา ก่อนความดีจะเกิดแก่เรา ก็ต้องใช้ธรรมะเผากิเลส เมื่อความโลภ ความโกรธ ความหลง หายหนี ความงาม ความดี ก็จะก้าวเข้ามาครับ 3. การทำบุญไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินเงินทอง ก็สามารถที่จะร่วมทำบุญได้ แถมยังประหยัดอีกด้วย นั่นก็คือการรักษาศีลและการเจริญภาวนาครับ 4. เมื่อทำบุญแล้วอย่าหวังผลตอบแทน เช่น อธิษฐาน ขอนู่น ขอนี่ แต่ทำบุญเพื่อให้ได้บุญคือทำ